สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยหมองส่งของเมื่อในคนหลายแห้งครับปานเอาบุญครับพี่น้อง หมองส่งของรถเย็นนะครับผู้ใดก็มาส่งช่วงนี้เห็ดออกหลาย พี่น้องพ้องไปมาส่งให้ทางไกลทางไกลนะครับตอนนี้จัดลอยมาบริษัทหมองที่ส่งของนะครับกำลังเตรียมของว่าสิมาส่งเห็ดเผาะ นะครับ ว่าสิเขาไปตลาดคือสิบ่เขาดอกว่าสิไปงาน งานศพแม่อาจารย์ซ้อต่อร้อยเอ็ดครับ จังหวะนี้บ่ทันได้ส่งของอยู่ในสวยแล้ว ปาดคนมาในปานเอาบุญพี่น้องเอ้ย คนน่ะเบิ่งแต่ของรถ เต็มเลยมาเนี่ย จ้างหมอลำเด้อกันหลายบัดนี่ นะ เออคนปานเอาบุญพี่น้องมาเนี่ยพี่น้องข่อยมาหลายแถมมาเนี่ย เพิ่นมาส่งของ ส่วนมากสิเป็นเห็ด วันนี้คือคืน ตรงที่ส่งของ การของฮอดซ่าแน่ก็ขอตรวจขอไปพี่น้องเด้อมาเนี่ย <laughs> ของหลายอีหลี ส่วนมากสิเป็นเห็ดนะครับเห็ดเพราะว่าตอนนี้เห็ดเผาะกำลังออกหลาย อืมกำลังแพ็คอยู่นะ ป๊าดโธ่ คันมันคอยทาสิบ่บายพุ่นติลูกพี่
แม่นโทรหาเขาดีบ่มาผมโทร
ปาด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 
โทรออกได้บ่
มีบัตรคิวพร้อมมื้อนี้ <laughs> คักเนาะ
ครับครับบ่ที่อยู่มันมีหลายที่น่ะนะเจ้าต้องบอกที่อยู่ผม
ปานเอาบุญมื้อนี้ เดี๋ยวเอากล่องก่อน
ที่อยู่มันมีหลายที่
สาม สี่ เชียงใหม่เชียงราย เชียงใหม่ศรีสะเกษ อ่าพัทยาอ้าวหากล่อง นะครับ วันนี้ห้ากล่องนะครับ เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงรายพัทยา แล้วก็ ศรีสะเกษ อ๋อโธ่ ขันของหอดปลายทางซาก็ขอโทษขอไปพี่น้องเด้อของหลายอีหลีนะครับรถขนส่งเพิ่น ทำงานหนักช่วงนี้นะครับส่วนมากจะเป็นของแช่เย็นนะครับถึงปลายทางช้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า อยู่นี่เพิ่นเอารถฟิตรถฟิตเย็นรถแช่เย็นไปนะครับ แม่นฮอดซ่าแน่กับบ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่ามันยังเย็นอยู่นะครับนี่ถังเพิ่นใส่ อันนี้ก็สิแพ็ค ใส่กล่องคือเพิ่นนะครับ มา แต่รอคิวก่อนบัดนี่ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ ไปเอาเห็ดลงมาก่อน อืม มีมาห้ากล่องนะครับ ห้าเจ้าวันนี้เอาใส่นี่มาเลยเพราะว่าสิได้ไปงานศพแม่อาจารย์ซ้อต่อก็เลยบ่ได้เอาทางน้ำแข็งมาพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผาะเห็ดไว้แล้วถุงละโลถุงละโลนะครับ ล่างใหม่ๆว่างั้นครับเพราะแต่ล่างแล้วได้นี่ ล่างแล้วก็ออกมาเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเอาลงไปก่อนแพ็คก่อน อัดเหงื่อแตกเลยพี่น้องมาเนี่ยแพ็คของหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากล่อง นะครับพร้อมส่งนะครับเชียงใหม่เชียงราย ศรีสะเกษชลบุรี นะครับหลายที่อยู่มื้อนี้นะครับเอาเดี๋ยวมื้ออื่นจังมาส่งใหม่มื้อนี้สิขออนุญาตไป งานศพ แม่จันซ้อก่อนนะครับทีมงานกำลังลงไป นะครับปานเอาบุญยังว่ามื้อนี้หลายแฮง ส่งหยังนี่ให้เรา โอ้ปลาสดๆคือกัน ใส่กล่องโฟม โอ้ใส่กล่องแนวไหนดีกว่า ใส่กล่องคือข่อยนี่ดีแต่บ่ได้ซื้อกล่องโฟม
คิวยาว
คิวยาวครับ โอเคเขียนซื้อติดฝากล่องไว้แล้ว แล้วเจ้าจะส่งเขาไล่อีกเทื่อนึง ไอออกยูทูบน้ำแรงหมดเลย อ่า ถ้าออกยูทูบแล้วพี่น้องว่าส่งแนวใดเพิ่นถามมาเพิ่นสงสัยส่งแนวใด มาจังใดของสิบ่บูดบ่เน่าติว่าซั่นก็เลยถ่ายเพิ่นเบิ่งนำนี่คือบริษัทหม่องส่งของ รถแช่เย็นฟิตแข็ง นะครับ อยู่นี่เพิ่นก็มีบริการตู้เย็นเอาไว้แช่บัดรถรถมารับก็สิเป็นรถแช่เย็นอีกนะครับพี่น้องนี่ก็เลยแจ้งข่าวพี่น้องนำนะครับของหลาย
เอาครับคิวต่อไปครับผมยี่สิบ
ถ้าเกิดว่า
อะไรบ้าง
ส่งช้า นะครับปกติก็ไม่เกินสองวันถึงปลายทางนะครับแต่ถ้าว่ามันช้าเกินไปก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าของเยอะจริงๆต้นทาง วันนี้ตั้งแต่เมื่อนี้กับประมาณร้อยกว่ากล่องแหละพี่น้องนะครับจักสิไปไสเนี่ย นะครับจุดนี้แค่จุดเดียวนะครับบาดเขตอำนาจ เขตปทุมราชนะครับเนี่ยขนาดจุดเดียวครับอันนี้อำเภอเขมราฐมองเดียวยังหลายปานนี้พี่น้อง นะครับ ส่งกันแบบ บ่ทันก็ ต้องทัน ประมาณเที่ยงกูกลัวรถมานี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเปิดไปให้เบิ่งก่อน อันนี้คืออุณหภูมินะครับอันนี้ราคา นี่ครับพี่น้องราคาส่ง เดี๋ยวเอาเอาทางไหนเบิ่งจังเสียนชัดนี่ผู้ลางคนถามว่าราคาส่งเป็นจังไร นะครับ ราคาส่งราคายังไงดูเอาเลยครับพี่น้องนะครับให้เบิ่งเอาเลยนะครับราคาเพิ่นติดแปะไว้โชว์หน้าร้านเลยนะครับนี่ ขนาดกล้องน้ำหนัก ขนาดกล้องน้ำหนักราคาภายในภาคภาคอีสานราคาข้ามภาคนะครับบ่ว่าสิเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง ตะวันออกตะวันตกราคานี้นะครับไม่เกินสามกิโล ห้ากิโลครับอันนี้ภายในจังหวัดภายในภาคอีสานหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับต่างภาคกะ สองร้อยสิบบาทนี่คือค่าส่งรถแช่เย็นนะครับส่วนน้ำหนักเกินห้าโลมันก็จะคิดไปอีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องนี่แหละ นะครับเอาอันนี้ก็คือ ติดลบศูนย์ถึงแปดลบแปดองศาอันนี้ติดลบสิบห้าองศาจะร้อยใส่ตัวนี้ครับ ใส่ติดลบสิบห้าองศานะครับ อึ๊บ นี่ตู้เย็นเพิ่นนะครับกำลังเตรียมไว้ตอนนี้ ถ้าได้มีจะกองดอก <laughs> ถังนี่เด้มีบ่ สองถังเลยอยู่นี่ ถังนี้มีแต่แช่น้ำโอ้ย เจ้าของหิวน้ำบ่แช่แต่น้ำไม่แต่กิน <laughs> เอานี่ทุกคุณแม่เพิ่นสิอันนี้คือลักษณะนี่คือเพิ่นมาส่งให้พี่น้อง ส่งให้พี่น้องเพิ่นนะครับบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดขายคือจานลอยอันนี้คือเพิ่นส่งให้พี่น้อง ที่กองอยู่นี่มีแต่ส่งให้พี่น้องทั้งนั้นนะครับ พี่น้องทางไกลทางไกลที่เพิ่นอยากได้เฮ็ดอยากได้หยังเพิ่นกะ เพิ่นก็สั่งมา บ้านนี้ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็ส่งขึ้นไปให้เพิ่นจังซี่นะครับมันก็เลยเป็นหลายมื้อนี้นะครับ ปานเอาบุญยังวะ <laughs> เฮ้ยไปจะได้หั่น บ่จ้างหมอลำอีกบ่
จังน้อยจังน้อย
จักหน่อยเนาะ
บุญไม่งานอะไรใส่
เออ จังว่ากันแต่ว่าสิว่างบ่บ่ช่วงไหนไปขึ้นวง ไปขึ้นวงใหญ่แล้วปีนี้ ทีมงานมาส่งป่า ส่งเห็ด โอ้รถคอยตากแดดแม่ๆเลยบัด อ่ะสำหรับพี่น้องที่สั่งมื้อนี้นะครับถ้ารับเอาเด้อนะครับแต่ว่าผู้ใดสั่งมานำหลังหรือว่าสั่งมานำก้นก็สิส่งให้มื้ออื่นนะครับมื้อนี้สิไปภารกิจก่อนไป งานขาวดำไปงานศพคุณแม่ของอาจารย์ซอนะครับทีมงานเพชรลำเพลินก็จะลงมาเหมือนกัน นะครับสิมาพอกันอยู่บ้านอาจารย์ซัวพุ่นละจังไดกะ สิออกไปพุ่นก่อนนะครับคันผู้ใดทักมาเบิ่งคลิปนี้แล้วทักมาสั่งเห็ดเผาะนำก้นกะเดี๋ยวส่งให้มื้ออื่นเพราะว่า ตอนนี้สิได้ออกเดินทางแล้วนะครับ สถานที่มันกันนี่ละติดถนนใหญ่ หอนาฬิกาเขมราฐนะครับ จุดที่เพิ่น เป็นลานส่งของนะครับอยู่หอนาฬิกาเขมราฐนะครับนี่ มีที่เดียวครับหอนาฬิกาเขมราฐเลยนะครับ สำหรับรถห้องเย็นห้องแช่ นะครับรถแช่เย็นนะครับมีที่เดียว หมองอื่นเขาเจ้าสิบ่รับของสดจังซี่นะครับพี่น้องอันนี้สิเป็นของสดนี่ครับ อาหารสดรถออกประมาณเที่ยงครึ่ง พัสดุทั่วไปออกบ่ายสองนะครับเนี่ยเพิ่นแจ้งไว้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่นี่พี่น้องครับ คันผู้ใดติดขัดจังไหนส่งไปแล้วของน่านฮอดโทรมานี่ครับเบอร์โทรจานลอยเอาไว้ให้นี่เบิ่งเอาเลยครับ ของน่านฮอดน่านถึงโทรมาเลยครับเบอร์โทรเพิ่นนะครับ เดลิเวอรี่ เลย โทรหาเพิ่นรถ <laughs> คอยส่งไปแล้วโทรหาเพิ่นรถคันน่านฮอด <laughs> เออ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเช้าแล้วนะครับ เพิ่นสิเคลื่อนอ่าศพลงป่าก็สิประมาณบ่ายโมงเนาะนัดกันกับทีมงาน เกษตรวิสัยร้อยเอ็ด เอาฝากให้ลูกพี่เด้อไปก่อนบัดนี้ ขอบคุณมาก
จะกล้องเหรอของเจ้า
สี่กล่องเดี๋ยวส่งให้ในทางไลน์เหมือนเดิม โอเคครับ อ่ะพี่น้องบัดนี้ขออนุญาตเดินทางครับไปบ้านอาจารย์ซ้อครับตอนนี้เวลาประมาณ สี่โมงสี่นาทีครับไปเพิ่นสิลงปลาประมาณบ่ายนะครับยานบ่ท่านอ่ะพี่น้องจะได้ยังสร้างว่าน้ำกลเด้อสำหรับเห็ดครับขออนุญาตเดินทางไปบ้านอาจารย์ซ้อครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดสุวรรณภูมิครับพี่น้อง